สูตรขิงดองที่ FC รอคอยมาแล้วนะคะ มากับพี่น้ำเพชรจะพาไปทำค่ะ พี่น้ำเพชรใช้ขิงอ่อนนะคะ 1 กิโลนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนนำมาปอกนะ พอปอกเสร็จเราก็นำไปล้างอีกรอบนึงก่อนค่ะ ก่อนที่จะนำมาหั่นนะคะ ขิงกิโลหนึ่งปอกแล้วนะคะ เราจะได้อยู่ประมาณ 700 กรัมถึง 800 กรัมค่ะ ล้างเสร็จนำมาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้เลยนะคะ ความหนาพี่น้ำเพชรจะใช้ประมาณนี้นะคะ บางมากไปเขาก็จะไม่มีความกรอบนะคะ เราก็ให้หนาขึ้นมานิดนึงค่ะ พอเราฝานเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาคลุกกับเกลือค่ะ ใส่เกลือไป2ช้อนโต๊ะนะคะคลุกเคล้าให้ขิงเขานิ่มแล้วก็น่วมลงไปเลยนะคะ แบบนี้เลย พอขิงนิ่มแล้วนะคะ เกลือละลายแล้วเราก็จะมาแต่งสีเขาด้วยการบีบมะนาวลงไปค่ะ พี่น้ำเพชรใช้มะนาว1ลูกนะคะ บีบลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็นวดเขาอีกรอบนึงค่ะ สีเขาก็จะค่อยออกชมพูชมพูขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ พอได้สีตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระมังพักไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไปทำน้ำดองกันเลยค่ะ ส่วนผสมน้ำดองนะคะ เกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ 15 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำส้มสายชู 12 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอีกค่ะ 15 ช้อนโต๊ะนะคะ คนส่วนผสมให้ละลายก่อนนะคะ ก่อนนำไปตั้งไฟนะ ตั้งไฟคนไปเรื่อยๆค่ะ พอเขาเดือดให้ปิดไฟนะคะ ปิดแก๊สลงนะ ตั้งพักเขาไว้ให้เย็นก่อนจะนำมาดองขิงนะคะ ส่วนขิงที่เราพักไว้นะคะ เราก็จะมาบีบเอาแต่เนื้อขิงแบบนี้ค่ะ บีบน้ำเขาทิ้งไปเลยนะคะ เตรียมใส่ขวดโหลหรือภาชนะไว้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ บีบออกแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ลงไปในขวดโหลนะคะ นำน้ำดองที่เย็นแล้วนะคะ เอามาเทใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนคนนะคะ ให้เขาทั่วๆนะคะ ก่อนปิดฝาแล้วนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ 7 วันนะคะ ขิงก็จะกินได้แล้วนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นกินได้เป็นปีเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้ำเพชรด้วยนะคะ สูตรขิงดองที่ FC รอคอยมาแล้วนะคะ มากับพี่น้ำเพชรจะพาไปทำค่ะ พี่น้ำเพชรใช้ขิงอ่อนนะคะ 1 กิโลนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนนำมาปอกนะ พอปอกเสร็จเราก็นำไปล้างอีกรอบนึงก่อนค่ะ ก่อนที่จะนำมาหั่นนะคะ ขิงกิโลหนึ่งปอกแล้วนะคะ เราจะได้อยู่ประมาณ 700 กรัมถึง 800 กรัมค่ะ ล้างเสร็จนำมาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้เลยนะคะ ความหนาพี่น้ำเพชรจะใช้ประมาณนี้นะคะ บางมากไปเขาก็จะไม่มีความกรอบนะคะ เราก็ให้หนาขึ้นมานิดนึงค่ะ พอเราฝานเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาคลุกกับเกลือค่ะ ใส่เกลือไป2ช้อนโต๊ะนะคะคลุกเคล้าให้ขิงเขานิ่มแล้วก็น่วมลงไปเลยนะคะ แบบนี้เลย พอขิงนิ่มแล้วนะคะ เกลือละลายแล้วเราก็จะมาแต่งสีเขาด้วยการบีบมะนาวลงไปค่ะ พี่น้ำเพชรใช้มะนาว1ลูกนะคะ บีบลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็นวดเขาอีกรอบนึงค่ะ สีเขาก็จะค่อยออกชมพูชมพูขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ พอได้สีตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระมังพักไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไปทำน้ำดองกันเลยค่ะ ส่วนผสมน้ำดองนะคะ เกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ 15 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำส้มสายชู 12 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอีกค่ะ 15 ช้อนโต๊ะนะคะ คนส่วนผสมให้ละลายก่อนนะคะ ก่อนนำไปตั้งไฟนะ ตั้งไฟคนไปเรื่อยๆค่ะ พอเขาเดือดให้ปิดไฟนะคะ ปิดแก๊สลงนะ ตั้งพักเขาไว้ให้เย็นก่อนจะนำมาดองขิงนะคะ ส่วนขิงที่เราพักไว้นะคะ เราก็จะมาบีบเอาแต่เนื้อขิงแบบนี้ค่ะ บีบน้ำเขาทิ้งไปเลยนะคะ เตรียมใส่ขวดโหลหรือภาชนะไว้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ บีบออกแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ลงไปในขวดโหลนะคะ นำน้ำดองที่เย็นแล้วนะคะ เอามาเทใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนคนนะคะ ให้เขาทั่วๆนะคะ ก่อนปิดฝาแล้วนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ 7 วันนะคะ ขิงก็จะกินได้แล้วนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นกินได้เป็นปีเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้ำเพชรด้วยนะคะ